วันที่เดียตัดสินใจเพราะเราศรัทธาในวิถีแห่งอุดมการณ์แบบนี้เพราะเรามีความฝันว่าเราอยากจะทำการเมืองแบบนี้ดังนั้นเดียจึงตัดสินใจที่จะลงมือทำค่ะมันไม่ได้เป็นการตัดสินใจเพราะว่าเดียไปต่อรองผลประโยชน์ใดๆเดียไม่ได้ตัดสินใจบนสิ่งที่เดียไปคำนวณถึงผลแพ้หรือผลชนะในการเลือกตั้งเป็นตัวตั้งค่ะไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นเดียก็ขอยืนยันในจุดยืนของตัวเองคือจะขอทำตามความฝันและจะขอสู้จนถึงที่สุดค่ะ สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เราต้องพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งที่ผ่านมานั่นเป็นเพราะว่าเราไม่มีจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนเพราะเราไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้การทำหน้าที่ในฐานะนักการเมืองหรือการทำหน้าที่ในฐานะองค์กรที่เป็นพรรคการเมืองนั่นคือการยึดโยงกับประชาชนแต่ไม่ได้เป็นการทำงานเพียงแค่เฉพาะภายในหรือเป็นการทำงานเพียงแค่เฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหลายคนบอกว่าเดียเป็นเลือดใหม่ประชาธิปัตย์เดียเข้ามาทำงานกับพรรคเพียงแค่ประมาณหนึ่งปีเศษๆค่ะแต่วันนี้ค่ะ ในฐานะคนคนหนึ่งเดียก็เลือกที่จะขอยืนหยัดขึ้นต่อสู้เพื่อที่จะทำตามความฝันและความเชื่อความศรัทธาของตัวเองค่ะเดียอยากจะขอโอกาสขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนได้โปรดเปิดโอกาสให้กับตัวเดียได้เข้าไปแข่งขันได้เข้าไปต่อสู้ในการลงรับสมัครเลือกตั้งหัวหน้าพรรคค่ะตั้งแต่ในการที่จะผ่านมติโหวตนะคะสามในสี่ในการยกเว้นคุณสมบัติเพื่อให้เดียได้เปิดทางได้เข้าไปสู้ในการแข่งขันเลือกตั้งหัวหน้าพรรคการให้โอกาสครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงการให้โอกาสเดียในการเลือกตั้งแต่มันเป็นการให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์ที่จะได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเพื่อเติบโตต่อไปในอนาคตค่ะสิ่งที่พรรคการเมืองจะต้องทำก็คือการยึดโยงประชาชนการที่เราจะต้องเคารพในเสียงประชาชนต้องรับฟังทุกความต้องการของประชาชนและการตัดสินใจเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อตัวเราเองค่ะ